สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงระหว่าง วันที่ 16 มิถุนายน จนถึง วันที่ 30 มิถุนายนว่าดวงชะตา ทิศทางของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนจะเป็นไปแนวโน้มเช่นใด สำหรับเดือนนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของ การงาน สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยู่ในช่วงที่ ดี การงานการเงิน อาจจะไม่ติดขัดอะไรมากมาย แต่ ก็ยังอยู่ ในการควบคุม ของผู้บังคับบัญชาหรือ หัวหน้าที่จะควบคุมให้คุณต้องเดินทางไป ทิศทางนู้นทิศทางนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณ รู้สึกอึดอัดไปบ้างแต่ก็ขอให้คุณอดทน เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ถูกควบคุม ก็ไม่ได้เป็นผลร้ายอะไร จะทำให้ คุณสามารถอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ได้ สำหรับเรื่องของ การเงิน ของคุณ ถ้าหากคุณ มองหาช่องทางต่างๆในการทำเงิน ในอาชีพที่2หรือรายได้เสริม ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่คุณ อยากที่จะเริ่มต้น ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆหรือผู้ที่เริ่มต้นไปแล้ว ช่วงนี้ก็ จะทำให้สิ่งที่คุณทำ นั้นสร้างรายได้ให้กับคุณเข้ามาได้หรือผู้ที่ เกิด การติดขัดขัดข้อง จากสภาวะเศรษฐกิจโควิดที่ผ่านมาทำให้อาจจะไม่มีงาน ทำหรือตกงาน ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดีที่คนเกิดวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วการเงินของคุณ ก็จะกลับมาค่อยๆดีขึ้น ในส่วนของเรื่อง ความรักของคุณ ขอให้คุณพูดคุย พูดจากัน ให้ดีอย่ามัวแต่ไปฟังผู้อื่น พูดนู่นพูดนี่ทำให้คุณ ทะเลาะเบาะแว้งกันขอให้คุณ รู้จักเข้าใจหรือเชื่อใจกันแล้วความรักของคุณ ก็จะแบ่งบานขึ้น ไปในทิศทางที่ดี เป็นความรักที่ดีและมีความสุข ขอให้คุณเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วทุกอย่างจะดำเนิน ไปในทิศทางที่ดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพคน เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ สุขภาพของคุณ ยังไม่มี สิ่งใดหรือสัญญาณใดที่ตอบว่า สุขภาพของคุณไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่ก็ขอให้คุณช่วยรักษาสุขภาพ หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ทุกอย่างป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แล้วชีวิตของคุณ สุขภาพของคุณก็จะดำเนิน ไปในทิศทางที่ดี สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงวันที่ 21 มิถุนายน นี้ ในวันนั้นจะมี สุริยุปราคา ในช่วงเวลา ประมาณ บ่าย 2 โมง ขอให้คุณ ในช่วงนั้นอยู่ในที่ ร่มอย่าออกไปรับแสง ออกไปดูสุริยปราคา เพราะถ้าหากคุณออกไปรับแสงหรือไปดูสุริยปราคา คุณอาจจะได้รับพลังงานที่ไม่ดีที่ส่งผลกระทบต่อคุณ อาจจะทำให้ดวงของคุณ แย่ลงไปได้ ก็ขอให้ในช่วงนั้น คุณอยู่บ้านหรืออยู่ในที่ร่ม แต่หากเป็นไปได้ก็ขอให้สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิในช่วงนั้นก็ได้ในช่วง เที่ยงถึงเวลาบ่าย 3 โมง ขอให้คุณโชคดีในเดือนนี้ สวัสดีครับ